สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA Gamer กินอีวาเจ้าเก่าครับผมวันนี้มาอยู่ในเกม Roblox กับผมและก็จุ๊บแจงและก็น้องป่างนั่นเองครับผม เรามาอยู่ที่โท ทาวเวอร์นะครับผมเป็นแนวปีน tower แล้วก็มาเจอกับตัวฮามูดมาบีบีฮามูดนะครับผม ซึ่งเป็นตัวละครที่แปลกๆยังไงไม่รู้นะหลอนๆนะครับผมแต่ว่าเราต้องเอาชนะเขาในการปีนขึ้นไปบนจุดสุดยอดของหอคอยแห่งนี้ฮาบูมาฮีบีฮาบูมาบูมาบีบีเออไปเริ่มกันเล่นกันเลยดีกว่าครับผม let's go
เฮ้ย แต่ว่าจริง
นี่นี่นี่
ๆแล้วอะ ตัวมันน่ะไม่ได้น่ากลัวนะ แต่พอมาเป็นอยู่ใน
อืม
map เนี่ย แล้วเราแบบเจอมันแล้วเราต้องตาย ก็แอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะทุกคน
มันอาจจะไม่ได้น่า
แล้วแล้วแล้ว
แล้วดูดิ
กลัวมันอาจจะน่ารำคาญก็ได้นะทุกคน
แล้วเราจะหลบมันได้ไงอ่ะ
อ๋อมี safe zone
นี่ไงมันจะมี safe zone อยู่ พี่กิตเห็นเปล่าข้างหน้า
นี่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 
อ๋อ มันจะไม่เข้าฮามูฮาบีบีฮามูน
มี safe zone แบบนี้อ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่
อุ๊ยอุ๊ย
มาๆ
มันมีเวลานับถอยหลังด้วยนี่นะ
ๆ ๆ ๆ มันจะมาแล้ว
ใกล้จะมาแล้ว
เฮ้ยไม่มีมือตบอะ
อย่าเบียดกัน อย่าโอ้โฮคนเยอะอะ
ถ้ามีมือตบนะ หนูตบแน่ เพราะว่าคนเยอะเกิน
นี่มันมาแล้วเต็มเลยดูดิว้าย
โอ้โห
อุ๊ย
ฮามูมาบีบีบีฮามูน
อย่าออกมานะครับ ไม่มีใครออกเลย โอ้โฮ หน้ามันเหมือนแบบ Goblin อะ
มันไม่เหมือนเด็กอะเชื่อป่ะ
ไป
ไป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 
เพราะว่าเสื้อมันหย่อนหย่อนเกินอะเหมือนแบบคน่แก่
ใช
หย่อนยาน
เสื้อหย่อน
มันไม่ใช่เด็กเหรอเป็นผีคนแก่
มันเหมือนแบบ เขาเรียกตัวอะไรนะใน Harry Potter อะ
กอลัม
เออ Dobby
เออไม่เอวประจำ
ไม่ใช่ด็อบบี้ด็อบบี้
Dobby
บ้านเอวประจำบ้าน
ด็อบบี้
เออ
เอาจริงนะเราอะเล่น tower เนี่ยยังไม่ได้ดูเลยนะว่าความสูงของ tower นี้มีเท่าไหร่
ว้า ตกอะ
อ้าว
ฉันตก
อ๋อ
เอาตายแล้ว
เออ
มันไม่ได้สูงมากนะพี่แจงต้องบอกว่า tower เนี้ยโอเคเลย
เออ โอเค
อืม
ตกไปแล้วหนึ่ง
เอา
อือ
สูๆอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
รอจุ๊บแจงก่อน้
ว้าย ฉันอยู่ safe zone แล้ว
ฮามูด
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 แฮปแฮปปี้บีฮัมโมอ่ะเออ
ฮามูดฮาบิบิฮามูด
เฮ้ยเริ่มหลอนแล้วนะ จริง ๆ
มาต่อตัวเลยปะ
อย่าเข้ามานะ
คือฉันอะ
โจโจโจ
คือพอมันเป็นสีเขียวใช่ปะมันก็ตัดยีนตัวฉันเว้ย
อ้าว
ตัวฉันก็หายไปเลยฮา
เออ
เอาโอ้ยไม่ปางเดิมไม่รอบแค่ลอย
มูด มาเดี๋ยวพี่เกดฮามูด
มันหาย มันหายไม่ใช่อะไรเมื่อกี้มันหาย
ฮึบ ฮึบ ๆโอเค
อ้าวเหรอ
อีกสิบห้าวิตามมัง
อุ้ยทันเปล่าอ่ะ
ฉัน
อ้า
ฉันอยู่ safe zone จุดที่ สอง โอเค ฉันอยู่ safe zone แล้ว
เอาจุบแจงพี่ล่วงมาแล้ว
อุ้ยได้อยู่พี่เกด
พี่กิตมา พี่กิตมา พี่กิตมา
พี่ล่วง
อุ๊ยตอนนี้เขาอยู่ด้วยกันแล้วไอ้ปาง
พี่ล่วงลงมา
ขึ้นมาสิฮา
ฉันขึ้นไม่
ฮา
มูด
ได้ดิ
มูดฮามูด
ฮามูด
ฮามูดเท่ว่ะเพลงมันว่ะ
<laughs> ตบมือเพื่อ
ไปตามดนตรี
เจาะเจาะเจาะ
<laughs> วู้ ไปแล้วจู้ ว้าเฮ้
ฮามูด
ฮามูด โอ้ชอ
เฮ้ยมันไม่ยากมันไม่ยากมันไม่ยาก
ไม่ยาก ไม่ยาก
เมื่อกี้ไม่ยาก
ประสบการณ์ในการเล่น obby ของเรามันเยอะอยู่ทุกคน
จริง
ไม่ยากแค่พลาดบ้างเล็กน้อย
อันนี้อะไรอะ
วืดไง
เฮ้ย เฮ้ย เออ โอเค ฮึบ ฮึบ เราต้องอยู่ใน safe zone ก่อนนะพี่กิต
เฮ้ยเอา
อ้าว พี่กิตตกไปแล้ว
ทำมูดเลย
อุ้ยสี่สาม safe zone อยู่ไหน
เจอไหมปาง
เกือบถึง safe zone แล้ว
<chuckles>
เอาไว้นะปัง
อยู่หน้า safe zone เลยอะโอ้โหอยู่หน้า safe zone
อุ้ย
A few moments later.
ฉันอยู่ข้างบนแล้ว แกขึ้นมา
พี่แอบแล้ว พี่แอบแล้ว
ขึ้นไม่ได้หนูแอบละ
เร็ว
โอ้โหจุ๊บแจง
แกแอบด้วยเหมือนกัน
ปางขึ้นไปข้างบนแล้ว ฮามูดมาแล้ว
เราอยู่ข้างบนเลยเนี่ย
ฮามูดมาแล้ว
เฮ้ยฮามูดขึ้นไปแล้วเฮ้ยนี่คนนี้มันไม่ตายเว้ยโดนฮามูดอ่ะ
ทำไมอะ
เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะเหมือนเขาแบบเข้าทันอ่ะโดนฮามูดแค่แขน
เขา โอ้โหผมนึกว่าเขาเป็นพวกฮามูด
ไปต่อ ฮึบ
นี่มันไม่ใช่ดงฮามูดนะดงขมูด
โดนขโมย
ฮึบ อื้อฮือ โคตรยาก ตัวนี้ยากมาก
มาแล้วพี่กิต
อังไหนอะ
โอ้โฮ
เราจะไม่ยอมเสียเพื่อนไปแล้ว
ข้างบนยากมากทุกคน
ให้ไวเลยพี่กิตฮามูดแล้ว
ไม่นะ
พี่กิต
ไม่นะฮามูด
พี่กิต
ไม่นะ
ฮามูด
ฉันรอด
โอ้
<laughs>
เกือบตาย
ฮัม ฮามูด
ฮามูดฮาบิบีฮามูด
<chuckles>
เมื่อกี้พี่กิตเกือบตายอ่ะพี่รู้ไหม้
โอ พี่มีพลังแห่งฮามูด
โอ้โห
ฮึบ อืม อืม
ไป
ไป ไปจุ๊บไป
ไม่นะปาง ปางไปแล้วอุโชโชฮามูด
ไม่ยอม
งานเข้าแล้วอะ แจงว่าแจงไม่ถึงแน่เลยว่ะ
หนูขอไม่ยอมนะขอไม่ยอมหนูขอซื้อขึ้นมาเลยนะไม่ไหว
พี่อยู่ safe zone
ซื้อเลย เพราะว่าฉันก็จะไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ว้า
สิบเก้า Robux อ่ะ
ย อุ๊ย safe zone อยู่ข้างหน้า อีฮามูดมาแน่ มันมาแล้วมันมาแล้
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ว ไม่ยอม
ทันไหมทันไหม
ไม่ทัน อยู่ข้างหน้าเลยอะ เจ็บใจอะ ซื้อดิรออะไรอะ
รออะไรอ่ะ
โอ้โฮ แจงไปโคตรไกลอะ แจงบอกเลยอะ
ฮามู
โอ้ยมันจะชนะอยู่แล้วเนี่ยไอ้ฮัมมูดเอ้ย
เออ อุ๊ย ตัวนี้ยากจริง ฮึบ
โอ้ยหนูไม่ชอบอะไรที่มันเป็นซี่เล็กๆอะเพราะมันยากมันเดินยากมันเดินไม่ไหว
ฮึบ
สิบหก
อุช
สิบห้าสิบสี่อ่ะหนูเอา save ก่อนหนู save ก่อนหนู
อุช เมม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 
save ก่อนหนูเข้า safe zone ก่อนเดี๋ยวหนูเต้นรอ
เธอเข้าแล้ว <chuckles> เจ็ดวิ พี่กิตจะเห็นพี่กิตด้วย
เฮ้ยจะให้
พี่อยู่ข้างล่างนั่นแหละ
โอเคฮามูด
พี่กิตอยู่เฉยๆ
เข้ายัง
นิ่ง ๆ นิ่ง ๆ
อ่าเห็น
พี่
อย่าไหวติง
พี่กิตแล้วเห็นพี่กิตแล้ว
เราหาทางแป๊บ
กดเต้น
โอ้โฮ
กดเต้นให้เต้นไปแล้วนี่ฮามูด
โอ้อยากเต้นแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ฮัมบูดฮบีเดยื่นแขนออกมาดีกว่า
ฮามู habibi อย่า
หมดเวลาละ
ฮึบ
อุ๊ย
อ้อ
อุ๊ย
หุยอ่ะหุยอ่ะ
อุ๊ย อุ๊ย ยากมาก พี่กิต
เฮ้ย
จะได้ไหมนี่
เฮ้ย
เราไปทางไหนต่อพี่กิต
อุ๊ยยังไงอะ
เราต้องไปทางไหนอะ
ไปไงอ่ะ
อุ๊ย
ว้าย สิบวิ
ว้าย งานเข้าแล้วว่ะ
ว้าย
ว้าย ไม่ ฉันลงมาข้างล่าง ฉันไม่ยอม
อ้าย
ฮามูดเอาเอาเอาฮามูดก็อือหือ
เมื่อกี้ติด
ว้ายพี่กิต
หวัดดี
เกือบตาย
สวัสดี
โอ้โห
ไปทางไหนวะเนี่ย
พี่เมื่อกี้พี่เจอทางแล้วแต่ว่าฮามูดมาก่อน
บ้าเอ๊ย
หนูเกือบตาย
โอเค ไปพี่กิตไป
ฮามูด
ฮึบ ฮึบ
ฮามูด
โอ้ หนูลนเกือบตายอะเมื่อกี้ โอ้โฮ บ้าเอ๊ยแล้วทำไงต่อเนี่ย
ฮามูดมานี่ คำมอน
ไป ๆ ๆ ไอ้ปางเร็ว ๆ ฮึบ
ฮึด
ไปอยู่เนี่ย
ฮึดอีกสิบสามวิ
เนี่ยแหละตรงเนี้ยแหละที่แจง ที่ยังไม่ไหวอะ มันใกล้จะถึงอยู่แล้วเชียวเนี่ย เดี๋ยวมันอยู่ข้างหน้าแจงเนี่ยพี่กิต
<chuckles> เข้าก่อนเลย
เจ็ดวิ
เอาเอาเอาพี่เข้าแล้วเอา
<laughs>
สามวิเจ๊ง
ฮามูด
ว้า
<chuckles>
ย ไอ้ปาง
อุ๊ย อีกแค่สองบล็อกเราถึงแล้วเราชนะแล้วเนี่ย
โอ้
เออ นี่ฉัน save ก่อน ฉัน save ถือว่าเรา save เนาะ อา
เถอะเถอะ
ไอ้ปางดูดิมันมาเฝ้าแกด้วยอะ
<laughs>
มา
<chuckles>
ไปจุ๊บแจง
มาดิไอ้น้อง
มาพี่กิตมา ฮึบ
ฮามูกับบาบีบี
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยเสียเลือดอุ้ยเสียเลือดมีเสียเลือด
อื้อฮือ คืนนี้พอเรานอนอะ เราฝันแน่
กบูบาบีบีฮัมมูด
มันก็ยากอยู่นะเนี่ย เอาจริง ๆ อะ hamood
เราต้องเอา
โอ้โฮ เจ็บๆ
habibi เนี่ย
เราต้องเอาเพลงนี้ไปให้ร้องให้แป้งฟังนะ
เออ แป้ง พี่แป้งหลอนอีก
หลอนแล้วปุ๊บ
โอ้โฮ
คนหลอนคือเรานะ จะบอกให้
ใช่ ถ้า ถ้าพี่แป้งมันร้องแล้วติดใจปุ๊บ เราหลอนแทน
สี่
อย่าเพิ่งมาฮัมมูด
อา
นั่น
อย่า ไอ้ฮามูดฮามูดอย่า
ฉันได้แล้วฉันเข้า safe แล้วโว้ย
โอ้โหย
ว้าย โอ้โฮ เกือบไปแล้ว <sighs> ฉันจะไม่ยอม ฉันจะต้องผ่านมันให้ได้ไอ้ตรงเนี้ย
เทคนิคคือ
เทคนิคคือพรม
อ๋อ
เฮ้ย ไอ้ปางทำไงอะ?
ได้แล้ว ๆ เหมือนโดดออกแล้วก็กลับเข้าอะ โดดออกกลับเข้า
เฮ้ยได้แล้ว
เข้าใจเปล่า?
ๆ เฮ้ย ได้แล้ว ๆ
วิอ้าวไปใครล่วง
เฮ้ย ได้แล้ว ๆ
มีคนฮัมมูดไปแล้วนะ
โดดออกกลับเข้า โอ๊ย แล้วหนูกลับขึ้นไปไม่ได้อะ หนูกดแล้วนะ โอ้โฮ แล้วหนูถึงล่างสุดอะ
ฮามูดมา
ฮัมมูด
เข้า โอ้โฮ มือเปียกไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs> จริงจริงจริง
เอ๊ย
โอ้ย
เอามันกลับไปได้ไหมคะ
ทำไมมันถึงกลับมาไม่ได้อะ
เออมาแล้ว
เฮ้ยได้นี่ ไปปัง
เข้าใจยัง
เยอะเยอะเยอะ
กฎของการโดดเข้าโดดออกอะ
เข้าใจแล้ว ฉัน ฉันพอได้แล้ว อืม <gasps> อืม ฉันกลับก่อนแล้วกัน ฉันว่าไม่ทันว่ะ ตอนนี้เราเสียจังหวะไปมากแล้ว <laughs>
อ้าว มีคนโดดลงไปแล้วข้างล่าง
<chuckles> ทุกคนตอนนี้ยากมากอะ <chuckles> มันยากเกินไปหรือเปล่า?
พี่อยากขึ้นไปช่วยแล้วเพราะพี่ยังไม่เห็นเลยมันเป็นยังไงอ่ะ
พี่เพิ่งมาเห็นล่ะ
ไม่เป็นไร พี่กิตเขาก็ขึ้นมา
พี่ฮัมมูดอยู่
ฮามูดฮามูด
อีเด็กเป็ด
เป็นอวิที่ยากอ่ะไอฮามูดเนี่ย
เออ
เอาจริงๆนะ
คือไม่มีใครเล่นกับเราแล้วอะตอนเนี้ย
ไม่ได้ง่ายๆเลยอ่ะ
ไป
มีคนหนีไปแล้ว
ยาฮู
แล้วพี่ปังตกเรื่อยๆเลยทุกคนเพราะว่า
เราต้อง Shift Lock เรา Shift Lock ฮึบ อื้อฮือ อืม
ไปเพื่อนไป
อือ อือ อื้อฮือ ว้า
อุ้ยอ้าว
ย
เอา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 
โอ้โฮ
มาหล่นเลยวะเอา
ไอ้ปาง
หล่นตามจูบ
ฮามูด
ฮัมมูดเลย
ฮามูด
ว้าย
ยากชิบหาย
ว้าย รู้อะ
ไหนบอกว่าออกมีง่ายๆสิบนาทีก็เสร็จ
เออ เทพออบบี้ไง
แต่ว่าง่ายๆ
ทาวเวอร์
<chuckles> Tower ไม่ยากหรอก
ง่าย
แค่มีผี Hamood เอง ทำไม มัน เราจะทำไม่ได้วะ เราเป็นราชาราชินี Obby เลยนะเว้ย
ๆพวกเราฮัมมูด
เนี่ยเห็นไหม ค่อย ๆ ขึ้นมา เราได้อยู่ ว้าย
อะไรอ่ะ
ปางเราเสียจังหวะ เรากลับ <chuckles>
ไม่ไม่ไม่อดทนเว้ย
<laughs>
ไม่ได้
เหนื่อยว่ะ
ทางนี้ไม่ได้
เออ คือแบบ
พี่กิตมา
เออ พี่กิตมาถึงแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ เอาอยู่ข้างบนกันเหรอ
มา
ใช่
พี่ร่วงไปทีนึงแล้วนะเนี่ย
<chuckles> พี่กิตมาเร็ว
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
มันนี่พี่ฮัมมูดอยู่
ฮึบ
<laughs>
ซ้อมซ้อมฮึบ
ฮึบ ฮึบ นี
ฮามูดฮาบีบีฮามูดนี่เอามือให้ฮามูดด้วยนี่มาดิมาดิ
่ <chuckles> <chuckles>
ไป
ไม่ตบมือให้มันแล้วเหรอ?
ตบมืออะไร <laughs> เดินเลย
ฮึบ
ฮึบ
เท้าหย่อน เท้าหย่อน เท้าหย่อนนิดหน่อย เท้าหย่อนนิดหน่อย สมาธิ สติปัญญา เราต้อง
เฮ้ยยากว่ะ
อืม ว้าย โอ้โฮ
อืม
โอ้โฮ
เฮ้ยทำไงวะเนี่ยเฮ้ยชีวิตคนเราอ่ะเฮ้ยชีวิตคนเรามันต้องอยากเล่นอะไรแบบนี้เหรอไปดีกว่ากลับไป
ยากจริง ไอ้ปาง ไป
โอ้อยู่นั้นกันเหรอ
<laughs>
อ๋อ เห็นแล้ว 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 เห็นแล้ว
<laughs> พี่กิตอยู่ไหนวะ?
โอ๊ยมันน่าพี่กินอยู่ตรงเนี้ยข้างล่างเนี่ย
พี่อยู่ตรงแดงๆ พี่อยู่แดงแดง
พี่ตามครั้งถึงเลยดูดิเล่นจนไม่มีใครเล่นด้วยแล้วเหลือแค่สามคนในแมป
<chuckles>
ๆ
<chuckles> จริง <chuckles>
หลายคนเจอฮัมมูด
คนเล่นเป็นพันสุดท้ายเหลือสามอ่ะ
คนเล่นแบบ แบบนี้คนเยอะนะ แต่ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมคนมันถึงเยอะ เพราะมันไม่ผ่านไง ไปไหนแล้ววะ
หนูแรกเลย แต่พี่พิ้วอยู่นะเนี่ย
อ๋อมันโดดสูงไอ้ปางโดดสูง
รอบนี้แหละพี่กิตไอ้ปางจะไม่ยอมเป็นทาสของแกอีกต่อไป
ฮามูด
เชื่อปางนะ ลงมาซื้อ สี่สิบเก้า บาท สี่สิบเก้าโลบัค
พี่กิตดูมงกุฎบนหัวแจงซะด้วย
เฮ้ย มีมงกุฎด้วยอ่ะ พี่อยาก
เรียกข้าว่า จุ๊บราชินี hamood habibi
อยากได้ผมมากกว่า
<laughs> เพราะมันแจกฟรีข้างบนนะพี่ต้องเอาข้างบนน่ะ
โอ้ยฮัมมูด
นั่นแหละ
อ๋อ ตอนนี้คือเป็นปางแบบ ปางพริ้วอ่ะ ปางลิ้วลมอ่ะ พูดคำนี้เลยแล้วกันนะว่าปางลิ้วลม
ไปพี่กิตไป
อือหือ อือหือ
ปังริ้ว
เดี๋ยวรอฮัมมูดก่อน รอบนี้เดี๋ยวไปอีกยาว
มันมาทำไม
ว้าย พี่กิตตายเลย สิบเก้าบาท
ฮัมมูดฮะบี คือมันเป็นแมปที่แบบน่ารำคาญอะ
ซื้อ
นั่นแหละนั่นแหละ save ตรงนั้นแหละพี่กิต แล้วพี่กิตลองเลิกใช้คอยดู แล้วพี่กิตลองโดดตรงนี้ดู
เออพี่กิตลองโดดเองอะหนูโดดเองมามากละ
โดนเองมากแล้ว
ขอโทษนะหนูไปละ
ไอ้ปาไม่ทัน
<laughs>
เข้าเลย เข้าเลย safe zone
ทันดิ
นั่นไง นั่นไงจะเข้าอยู่แล้วแท้
ทัน ทัน
โอ้ทันว่ะ
เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู อยู่ข้างบนแล้วจริงๆเนี่ย ทัน
ตรงนี้โดดไงนะ
อ้าวไม่ทัน
<laughs> โดดย้อย
โอ้
พี่กิตต้องโดดย้อย
ย
ต้องชิปล็อกโดดย้อย <laughs>
เกือบทันนะเมื่อกี้แบบอีกนิดเดียวอ่ะ
<laughs>
ฮัมมูดเนี่ยฮัมมูดวู้ฮู้
ต้องไปตั้งค่าชิปก่อน
ถึงแล้วเว้ย
เย้
เย้
ไอ้ปางถึงแล้ว ไอ้ปางคือแบบขี้โกง คือเราไอ้ปางไม่ได้ผ่านด้วยตัวเอง
ไม่ตัวเองยังไง
<chuckles>
ก็ตัวเองแล้ว
เงิน Robux เหรอ?
โลบักของตัวเอง
เราจะ เราจะมาให้กำลังใจพี่กิตแล้ว คือจะบอกว่าพี่กิตอะเป็นคนที่โดด Obby เก่ง พี่กิตโดดย้อยเป็น
โอ้ อย่า
เราจะดูกันว่าถ้าพี่กิตไม่ใช้ไอตัวกระโดดช่วยเหลือ Gravity เนี่ย พี่กิตจะทำได้หรือเปล่า
จริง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 
อย่าอวยเยอะ
ไปไป
พี่กิตแต่แจงก็ผ่านอะ แค่นั้นแหละ
เออ
คอมปาเหลือแค่บล็อกเดียวก็คือผ่านแต่มันไม่ผ่านไงมันตกก็ก็ไม่สู้แล้ว
อืม
A few moments later.
มาเลยพี่เกตมาเลย
ฮึบ
มาพี่กิตไป อย่างเดียว
ไปเลยเฮ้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 ย
สาธุ เฮ้ยวู้ฮู้ วู้
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
โอ้
ฮู้
เว้ย
โอ้ฮัมมูดมาบีบีฮัมมูด
ฮามูด
ฮัมมูดแล้วก็มาบีบี
พี่กิตไปนั่งเก้าอี้ก่อน ไปนั่งเก้าอี้
อ่า
<laughs> โอ
ฮามูด
สุดยอดฮามูส
เย้ และในที่สุดนะคะทุกคนพวกเราทั้งสามคนก็สามารถขึ้นมาบนจุดสูงสุดบน tower ได้แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าไอ้ปางจะขี้โกงก็ตาม
โอ้ย โอ้ เฮ้ย
ไอ้ชั่ว
โอ้ยกับ
เอาเป็นว่านะคะแบบนี้สนุกมากๆนะ ถ้าใครสนใจอยากจะเล่นนะคะ ลองไปหาเล่นกันได้นะ แบบนี้มีชื่อว่าอะไรนะ
ฮามูด
hamood habibi
Hamood Habibi Tower นะคะ
อย่าปะ
สนุกดี
โอ้
และเป็นว่านะคะทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยนะคะ เวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเนาะสำหรับครั้งนี้เราสามคนขอตัวไปก่อนนะคะ
Yes
ทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เราจะปิดท้ายด้วยเพลงนี้ภายในสาม
hamood habibi ฮามูส
สอง หนึ่ง
ฮามูด
ไป ฮัมม
ฮามู
ด
ส
ฮัมม
ฮามู
ด
ส
ฮัมมูฮัมมูฮาบิบี
hamood habibi โอ้
ฮัมมูฮาบิบีฮัมมูฮัมมูฮาบิบี
hamood habibi ฮามูสฮามูสฮาบิบี
<chuckles> เหนื่อยว่ะ